คำด้านขวามาเติม
เท แม่เทยา
อ่า ก็เอาคำว่าไปใส่ นี่คุณชอนอ่านหนังสือได้อะคำง่ายๆ เติมถูกต้องด้วยอ่ะ อันแรกคืออะไรคุณ
คุณแม่
ไม่ใช่ปู
ปูนาขาเก เออ คุณแม่เทยา
เก่งมากอ่ะ
คุณน้าชอบกิน
ชอบกินอะไรคะ
ชอบกินเจเหรอ
อ่ะอ่ะใช่
เฮ้ยกินเจคืออะไรอ่ะ
ก็ไม่กินเนื้อสัตว์ไง
เจฉันชอบไปเที่ยว
ทอทหารสระอาอ่านว่า
ทออะทะ
ทออะทะ
ทออะทะฉันชอบไปเที่ยวทะ
ทะ ทะอะไร อ่ะ
ฉันชอบไปเที่ยวทะเล
เก่งมาก
ถ้าไปเที่ยวร้องโย
โยอะไร
เออผอเอเพ ยอเอเย เยหรือเปล่า
อืม
ไม่เคยผิดเลยอ่ะ
เก่งมากอะสระไอนอหนูอ่านว่า
ไม่รู้
นอไอ
ใน
อืม
น้อง น้องนอนใน อันนี้ไม่รู้
ปอรอเอ
เปร
อืมเอาเลือกเลยเลยเหรอ
ใช่
ไม่เอาเยเหรอน้องร้อนในเย
ไม่เอาเยไม่เอา ฉันเป็น
ชายก่อน
พี่ชายฉันเป็น
ดอเด็กสระอีอ่านว่า
ดออีดี
ดีอะไร
แล้วนี่อ่านว่าอะไรอ่ะ
อเอเอเอไม่โทเอ
พี่ฉันชอบอะไรนะอันนี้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 
ดีเอเนี่ยนะ
เอออันนี้ดีกว่า
อันนี้อ่านว่าอะไรจอเป็นดี
เอ เจ เจ
เออ
เย
อ่ะเก่งมาก
้